มี คุณวิทูล นะคุณวิทูลถามมานะครับว่า Temp Pressure ชนิดของไหล มีความสำคัญต่อการเลือกใช้ระบบท่อข้อต่ออย่างไรครับจะเกิดความเสียหายอย่างไรถ้าเลือกผิดครับนะครับก็เป็นคำถามที่ กว้างตอบยาวนานนะอาจจะต้องตอบหลายวันนะครับก็ผมก็เลย เอาเขียนอันนี้มาให้ดูนะครับ เป็นการยกตัวอย่างนะครับ การใช้ของไหลนะครับ ของไหลภาษาอังกฤษก็คือ Fluid นะครับภาษาไทยก็ของไหล นะครับ กลับไปม.4 จำได้ฮะใครเรียนผ่านม.4 มาแล้วของไหลคืออะไรครับของไหลก็คือ ของเหลว และ ก๊าซใช่ไหมครับ สองอย่างนะครับ ของแข็งใช่ไหมครับ ของแข็งใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับของแข็งคือของกลิ้งมันกลิ้งได้ทำก้อนหินหล่นลงไปมันก็กลิ้งกุ๊ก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 ลงไปนะครับแต่ของเหลวมันจะไม่กลิ้งมันไหล นะสังเกตน้ำมันไหลได้นะครับพวกนั้น นะครับ เหล็กไหลเนี่ยไม่ใช่ของแข็งเพราะมันไหลได้นะครับ ในเส้นที่เราขีดนะครับเส้นพวกนี้ก็คือแทนระบบท่อนะครับอันนี้ก็เป็น PID นะฮะก็คือ Process and Instrument Diagram นะครับก็คร่าวๆนะครับยกตัวอย่างเป็นยกตัวอย่างนะครับ เรามีอาจจะใช้ของเหลวกอไก่นะครับเป็นของเหลว นะครับ แล้วก็เอา ขอไข่อาจจะเป็นก๊าซนะ มา ทำปฏิกิริยากันนะพอดีผมชอบปฏิกิริยานะ เรียนเคมีก็เลยชอบปฏิกิริยาก็ยกตัวอย่างเป็น reactor เป็นเตาปฏิกรณ์นะครับ ก็ให้มันเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นนะครับ เราเอาของเหลวใส่ลงมานะครับแล้วเอาแก๊สใส่เข้าไปผสมกันนะครับมันก็อาจได้ product สิ่งผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งใช่ไหมอาจจะเป็นคอควายนะครับเป็นคอควายออกมานะคอควายอาจจะเป็นก๊าซ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ระบบแล้วแต่อุปกรณ์เราที่เราตั้งใจทำให้เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเป็นก๊าซก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็คือ เราได้ของไหลมากี่ชนิดแล้วครับ3ชนิดนะครับกอไก่ก็คือของเหลวใช่ไหมขอไข่เป็นก๊าซคอควายก็เป็นก๊าซนะครับ กลับมาคำถามของคุณวิทูลนะครับคุณวิทูลถามว่า ของเหลว มันมีผลกระทบต่อระบบท่อไหมนะฮะ มีไหมครับคิดว่ามีไหมครับมีไหมครับ ถ้าเราเอาน้ำใส่เข้าไป ในท่อในถัง เหล็กท่อเป็นเหล็กถังเป็นเหล็กเป็นอะไรไหมฮะ ก็ดูเหมือนจะไม่เป็นไรใช่ไหมนะครับแต่ถ้า เป็นท่อเหล็กแล้วน้ำอยู่ข้างนอก มีอากาศด้วย บ้านเรามันชื้นใช่ไหมก็โอกาสเกิดสนิมขึ้น ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ จะมีสนิมเข้ามาเกี่ยว สนิมนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็จะทำให้ระบบเราเสียหายนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ เป็นสนิมจากด้านนอก มันเกิดจากด้านในได้ไหมเกิดได้เช่น เกิดของเหลวกอไก่เป็น กรด Sulfuric นะสมมตินะฮะเป็น HCl นะ เป็น Sulfuric acid เป็นของเหลวนะครับเป็นของเหลว เราใช้ท่อเป็นท่อสเตนเลส ได้ไหมครับ พังนะ เพราะว่าท่อสเตนเลสมันทนกรดไฮโดรคลอริกไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องมีความรู้เรื่อง material นะฮะว่าเราใช้ของไหลเป็นตัวนี้นะฮะเป็น Hydrochloric acid นะครับ ตัวท่อเราตัววาล์วเราตัว reactor เราตัวอื่นๆของเราเนี่ยนะควรใช้วัสดุเป็นอะไร นะอันนั้นก็เป็นการเลือก วาล์วนะวาล์ววัตถุดิบของวาล์วว่าเป็นสแตนเลสหรือเป็นทองแดงทองเหลืองนะพวกนั้นหรือเป็น Monel Inconel Heteroid C นะครับก็ เมื่อวานก่อนเราก็ได้เรียนไปแล้วนะข้อต่อวาล์วมันมี ตัว material ที่ทำวาล์วเนี่ยเยอะแยะหมดเลยใช่ไหมมี Heteroid C มี duplex มี super duplex อะไรพวกนั้นเนี่ยก็เป็นผลเพราะว่า ของไหลที่เราใช้เนี่ยมันมีปัญหากับตัววาล์ว นะก็เลยต้องเปลี่ยนมันนะครับ เพื่อให้ทน การกัดกร่อนได้นะครับก็การกัดกร่อนก็คือ corrosion นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถึงขนาดมีเปิด เป็น วิศวกรรมการกัดกร่อน นะฮะ corrosion engineering นะครับก็เรียนกัน 4-5 ปีเลยนะครับแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่ ใหญ่โตมโหฬารนะครับเอาการนะครับ เราแค่วันสองวันเราไม่รู้เรื่องครับ มันมีโอกาสที่เราเลือกอุปกรณ์ใช้แล้วผิดพลาดเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้นะครับ ทุกวันนี้หลาย ๆ โรงงานก็ยังมีปัญหาเรื่องการกัดกร่อนอยู่นะครับ เขาบอกว่ามูลค่าปัญหา ที่เกิดจากการกัดกร่อนนะ corrosion เนี่ยมูลค่ามันมากกว่าหมื่นล้านบาท ใน1ปีเนี่ยนะสูญเสียเงินกันเนี่ยรวมๆมาแล้วเนี่ยเกินหมื่นล้านบาท แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าใครรู้เรื่อง corrosion เนี่ยรวยเลยนะครับ หากินกับเรื่องการกัดกร่อนนะครับ กลุ่มปตทนะกลุ่มปตท มีการวิจัยเรื่องการกัดกร่อนนะพยายาม coat ท่อนะ โดยเฉพาะปตทสผนะเขาขุดเจาะน้ำมันดิบมามีซัลเฟอร์มีอะไรมาใช่ไหมมันก็อาจจะเกิดการกัดกร่อนท่อเขาก็ต้องทำไงให้ท่อไม่โดนกัดกร่อน ก็ทำการ coat นะเคลือบท่ออะไรเงี้ยหรือแท่นเจาะน้ำมันเขาอยู่กลางทะเลนะไอทะเลนะเกลือคลอไรด์เนี่ยมันก็กัดกร่อนสเตนเลสได้เขาก็ต้องทำวิจัยในเรื่องพวกนี้เรื่อง corrosion นะครับ ก็ corrosion ก็มีหลากหลาย มี cliff white corrosion มี pitting corrosion โอ้เยอะแยะเลยนะครับก็ไว้วันหลังถ้ามีโอกาส ผมก็จะมาโม้ให้ฟัง ซึ่งผมไม่เก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่า รู้เรื่องนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ไปปรึกษาคนที่เรียนเรื่อง corrosion มาโดยตรงจะดีกว่านะครับ นี่ก็คือตัวของไหลเองนะครับแต่ครับ ตัวของไหลเนี่ยนะครับ ตัวของไหลที่เราใช้เนี่ย นอกจากตัวมันเองแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างเช่นไฮโดรคลอริกอย่างเงี้ยหรือน้ำหรือเป็น แก๊สซัลเฟอร์อะไรเงี้ยนะนอกจากตัวมันเองแล้วที่มันจะทำให้ระบบท่อข้อต่อวาล์วเรามีปัญหาแล้วนะมันยังมีอีก2อย่างที่ตามมาก็คืออะไรครับ ของไหลเนี่ย มันมีความดันมา ถูกไหมมันมีความดันมันก็ไม่ไหลใช่ไหมมันต้องมีความดันมานะครับ มันมี อุณหภูมิมานะที่ คุณปิงปิงถามมาคุณวิทูลถามมาเนี่ยฮะสามอย่างก็คืออันเดียวกันเลยครับ Fluid Temperature คือตัวเดียวกันมันมาพร้อมกันนะของไหลมันมาพร้อมกับความดันมันมาพร้อมกับอุณหภูมิด้วยนะครับ ถ้าเราเอากรดที่ร้อนเข้ามากรดที่ความดันสูงเข้ามานะมันก็จะส่งผลกระทบต่อหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับมัน ตัว ผลกระทบเนี่ยมันเกิดจาก3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวสารมันเองเลยนะครับตัวที่2คือผลกระทบของความดัน ความดันเนี่ยต่อให้สารนั้นอาจจะเช่นมันคืออากาศธรรมดาลมธรรมดาแต่ถ้าความดัน สูงมาก มากเกินไป ข้อต่อวาล์วท่อเราก็มีปัญหานะ อุณหภูมิก็เหมือนกัน ถ้ามันเป็นอากาศแต่ ร้อนเกินไปเหมือนตอนนี้ใครเดินออกไปอยู่ข้างนอกนะแดดเปรี้ยงๆยืนอยู่แป๊บเดียว ล้มตึงแล้วนะเพราะว่าเป็นลมแดดนะเพราะแดดมันร้อนเกินที่เราจะทนได้มันก็เหมือนกันถ้าท่อเราทนไม่ได้ มันก็มีปัญหาใช่ไหม ก็นี่ก็คือ สิ่งที่เราจะต้องเลือกนะคนที่ขายวาล์วคนที่ขายข้อต่อคนที่ขายท่อ นะควรจะรู้3เรื่องนี้นะ สามารถแนะนำลูกค้าได้ถ้าคนขายไม่รู้เรื่องแสดงว่า เฮงซวยแล้ว <laughs> นะแสดงว่าไม่มีความรู้เลย อาศัยไปพี่คะช่วยหนูซื้อหน่อยค่ะแค่นั้นเองนะครับ มันต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้เรื่องความดันเรื่องอุณหภูมิเรื่องของไหลนะครับเพราะอะไรเพราะว่า วาล์วที่เขาขายเขาต้องรู้ว่ามันทนความดันตรงนั้นได้ไหมอุณหภูมิมันทนได้ไหมนะฮะสารเคมีตัวนั้นมันทนได้ไหมมันต้องรู้นะเพราะว่าอะไรฮะ เมื่อวานเราดูในตัววาล์วแล้วใช่ไหมเนี่ยเราเห็นไหมฮะตัววาล์วเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอย่างเงี้ยจะเห็นสีขาวใช่ไหมเนี่ยเป็นพลาสติก ดูภายนอกเนี่ยมันคือ stainless steel 316นะครับแต่ด้านในอ่ะมันมีชิ้นส่วน อื่นเข้ามาเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย ซีลของวาล์วเป็นพลาสติกมี O-ring สีดำนะ แล้วก็มันก็เป็นชิ้นส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เป็นองค์ประกอบของวาล์วอยู่ นะครับซึ่งของไหลเข้าไปเนี่ยมันต้องเจอ เนี่ยพวกเนี้ยมันผ่านวาล์วผ่าน regulator ผ่านอะไรพวกเนี้ยมันต้องเจอของไหลพวกเนี้ย ถ้ามันทนไม่ได้มันก็เกิดการกัดกร่อนเกิด corrosion ก็อาจจะแตกอาจจะเป็นรูอะไรเงี้ยมันก็เกิดการรั่วขึ้นนะครับก็ ถามว่าถ้ามาโดนกัดกร่อนก็คือส่วนใหญ่ก็คือเกิด รั่วออกมาข้างนอก ผลกระทบเป็นยังไงครับ ก็อยู่ที่ว่าสารที่รั่วออกมาคืออะไร สารที่รั่วออกมาเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมไหม สารเคมีส่วนใหญ่ก็เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วครับ บางตัวเป็นสารก่อมะเร็งบางตัวติดไฟเป็นสารอันตรายติดไฟอาจจะระเบิดได้บางตัวเจออากาศนิดเดียว ติดไฟทันทีเลยนะก็เป็นไปได้นะครับมันก็อยู่ที่ตัวสารเคมีที่เราใช้นะครับ อุตสาหกรรมที่ ค่อนข้างจะน่ากลัวที่สุดคืออุตสาหกรรมอะไรรู้ไหมฮะ ไม่ใช่ขุดเจาะน้ำมันขุดเจาะน้ำมันเนี่ย น้ำมันบอกอยู่แล้วนะมันติดไฟได้ใช่ไหม แท่นเจาะไฟไหม้ทั้งแท่นเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับโรงปิโตรเคมีโรงกลั่นน้ำมันไฟไหม้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่มีอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่อันตรายกว่า คืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเขา จริงๆในโรงงานสะอาดมากเลยนะเขาอยู่ในห้อง clean room clean room เขาอาจจะคลาส100คลาส 1,000 คลาส 1,000 หมายความว่า ในอากาศ 1 ลูกบาศก์เมตรจะมีฝุ่นลอยอยู่แค่ 1,000 เม็ด ถ้าคลาส100 ก็จะมีฝุ่นลอยอยู่แค่ 100 เม็ดใน 1 ลูกบาศก์เมตรแสดงว่าสะอาดมากสะอาดกว่าโรงพยาบาลอีกนะครับนะ PM 2.5 เข้าไปไม่ได้ห้องนั้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เขาผลิตพวกแผงวงจรเนี่ยมันเล็กกว่าไมครอน มีบริษัทหนึ่งเมื่อก่อนนะเขาชื่อสับไมครอนตอนนี้ก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยสับไมครอนเพราะอะไรครับเพราะว่าช่องทางที่กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านมันเล็กกว่าไมครอน นะ PM 2.5 มัน 2.5 ไมครอนมันใหญ่กว่าตั้งเยอะนะมันเข้าไปปุ๊บมันไปลัดวงจรได้เลยนะมันห้องเขาต้องสะอาดมากนะครับ ก็ แต่สิ่งที่เขาใช้ กับอันตรายมากนะครับเขาต้องทำให้เกิดเป็นขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมเขาใช้ โบรอนเข้าไปอยู่ในช่องเล็กๆที่เป็นสับไมครอนนะครับนะก็เป็นขั้วบวกแล้วก็ใส่ ฟอสเฟตเข้าไป เป็นขั้วลบหมู่5นะเข้าไปพวกนี้เขาต้องใช้สารอันตรายใช้พวกไดเลนนะพวก ฟอสฟีนโอ้เยอะแยะเลยนะครับ BCl3 อะไรเงี้ยพวกนี้อันตรายมากนะก็คือ เราได้รับมันไปแค่ไม่กี่ ppm เราก็ตายแล้วนะครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ก็ เราดูจากภายนอกในโรงงานเราไม่รู้หรอกว่าในท่อเขาเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่านะแต่ถ้าเรารู้ว่ามันคืออะไรสารเคมีคืออะไรเราไป search อินเทอร์เน็ตหา MSDS นะครับเราก็จะรู้แล้วโอ้ตัวนี้อันตรายมากเลยนะเจอนิดเดียวตายเลยนะครับโรงงานปิโตรเคมี มันต้องอาจจะต้องระเบิดไฟไหม้นะถึงจะตายอันนี้ไม่แค่แก๊สรั่วมานิดเดียวก็ตายแล้วนะครับก็นั่นคือตัวสารของมันนะครับ ความดันนะครับความดันก็เมื่อวานเราเห็นฮะมีอันนึงที่ท่อมันระเบิดออก แสดงว่าอะไรครับความดันมันเกินกว่าที่ท่อมันทนได้ตอนเราซื้อท่อมาเนี่ย มันจะมีตารางให้มาว่าท่อแต่ละตัวนะครับทนแรงดันได้เท่าไหร่นะครับอย่างโดยปกตินะครับก็ ท่อ stainless steel ขนาด1/4 นิ้วนะ stainless steel 316นะ1/4 นิ้วความหนา 0.035 นิ้วอย่างเงี้ยนะ แรงดันใช้งานก็คือ 5,100 psi นะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะระเบิดก็คือ 4 เท่าครับก็หมายความว่าเอา4คูณ 5,001 ไปก็จะเป็น 20,000 กับ 400 psi ท่อนี้ถึงจะระเบิดนะครับ นี่ก็คือเราก็อัด pressure เข้าไปจนมันระเบิดนะครับเห็นไหมฮะ แรงดันเกินมันก็ทำให้ท่อระเบิดเสียหายแบบนี้ได้นะครับนะท่อแตกนะครับ เพราะฉะนั้น ครับก็เนี่ยฮะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ โอเคครับก็อุณหภูมินะเราใช้ stainless steel 316นะ อุณหภูมิก็ใช้ได้สูงสุดแค่ 649 องศาเซลเซียสนะครับสูงกว่านั้นก็ทนไม่ได้นะครับก็จะทำให้ เสียหายได้นะครับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกพวกนี้ครับ ก็จะไหม้ไปนะก็ O-ring พวกนี้จะไหม้ไปนะครับมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับก็ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องของอุณหภูมิความดันและของไหลนะครับก็ เราก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูใน วิดีโอต่อนะครับ